มันเบ้ปากยังกัน
อืมสบายดีพี่น้อง
กอกจี้หัวมันก่อน
สบายดี FC ทุกคนเวียกบ่งานใหญ่หมูสับมะกอกเออเอาลงป่าเรียบร้อยเขาจะเอาลงในไสนะ
ใช้มาเชื่องแล้วมา
ขางเดียวก็ลูกแล้วนี่
หมดแล้ว
เออ
ที่มันโทรหากูเห็นหยัง
อืมมันกิน
ที่มาอยู่ยังโทร
บ้านลั่นด้วยหัวมันก็บ้างเลยเฮ้ยมาลั่นเอาแม่เขาโทษนะ
เออ
อุ้ตื้ออีห่าอีห่ามึงเอ้ยเรามิตายสภาพอยาก
เออ เขาจะเอาลงในนี่บ่ในขางนี่บ่
ดูนี่ในถาดนี้นี่นี่ในแคมถาดมองเขาพยายามบีกับยายแปรนี่
แน่นบ่นั้นของลูกแล้วนะแต่ว่า
อืมถาดมองเขาพยายามบีน้ำยายแปรดิในใกล้ๆเทียงยายแปรนี่แหละ
ได้เวียกขนาดเนาะอันนี้ก็พู้ยอันนั้นไปทางไหนก็ตัวจะเฮ็ดกาพุกระต่ายบินน่ะ
มันหัก ผู้ไปมันพ่อผู้
ยายแปรประชาเนี่ย
จัก
ขึ้นไปแล้วมันก็หัก
โอ้ยแล้วกับมาตะเวนแล้วกับมาตะเวน
อย่าแปลก็ไปบ่พ่อเฒ่ายังซาปลาบ่น่ะบ่พ่อเฒ่าอิหยังของมึงเบี้ยอิหยังอะนะเบี้ยบักเล่นกูนึกว่า
ไป ถือโอ้ยสูไปกูอยากไปน้ำสู้มันคือถือมือกูอันห่อกระต้มบ่
เฮ็ดหยัง
มือบุญเขานี่แหละอยากไปน้ำสู้ก็คือมือห่อกระต้มบ่
ตือ
มันไปกูกันมันก็ใส่โจอีกแล้วกูน่ะโอ๊ยกูไปแล้วกูให้แม่นบ่
ไปซอยเวียกบ่มีไว้ปลูกอยู่ไสมื้อนี้ได้ออกมาพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้หันออกมามื้อนี้สิมานอนนำมันยายแปรมื้อนี้สิมานอนให้ให้กิน
นี่ให้เราเบิดแล้ว
เบิดแล้วมันกินจะเบิดหรือจะซีด
มันดัดตีบเลย
โอ้ยบ่เห็นหน้าเทิงยิ้มหวานแน่อะยิ้มหวานแน่
มึงนี่
ยิ้มหวานใส่ร้านแน่ไว้ย <laughs> จ้า สิเป็นกระดูกอีกแล้วบ่มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้บ่พ่อเฒ่า
นี่แหละช่วงนี้มันจะเรียกอะไรอยู่
ฮะ มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้หัวจิตหัวใจน่ะให้ถามหน่อยดูมันเป็นอะไรหัวจิตหัวใจน่ะจังว่าเป็นจั่งซี้อีกนะ
คนหัวจักยังไรมันแหละ เป็นอะไรที่เก่าแหละ
มันเป็นอะไร
เป็นที่อะไร
จังว่ามาเป็นแบบซี้อีกนะจนเหลือแต่กระดูกเลยเจ้าสู่อนาไรเดอร์ย้านจะเจ็บจะปวดขึ้นมาอีกหั้นแหละกำลังอ้วนกำลังพีอยากเบิ่งตัวเองอีกบ่อยากให้ตัดภาพอีกบ่ฮะ
โอ้โอ้ย มันมัน
ถามได้ได้พี่น้องเอ้ยยังถาม
เรียกอะไรงานดูอะไรมัน
ฮะ
ทำงานมาอยู่เช้าอะไรมันก็รถเลย
แม่นบ
มันก็เรื่อ่งแล้วว่า
ถ้าบอกว่าให้หักตัวเอง คนอื่นน่ะได้กะสร้างเขาบ่สิตายมาแต่บ่ได้สิบ่ให้ลุยๆอีกบ่หะลาบแล้วลาบแล้วอีกบ่จักหั่นบ่ไผสิเชื่อนะบัดนี้เฮาผู้หนึ่งแล้วสิบ่เชื่อจ้ะล่ะบัดนี้
โอ้ยถึงงานกันแรงเลยเพลงไงเปิดเพลงกันแล้วโรงงานผลิตเบาอีกแล้วนะ
อืม
อืมเอาเอาติดเบาเลย
บื้อเดือบื้อคนหมักบ่าวเว้ยจัก
เบา
เขาอยากคนคนมันหมักบ่าว
จะยังหันตอบมันอะไรบ่ถามมันเป็นอะไรจิตใจน่ะจะว่า
เป็นไปแล้ว
ฮะเว้ากับเฮาเบิ่งดูจะบ่เว้ากับไผกับเจ้าว่า
จิตใจโกโกเกเก
นั่นแล้วบางหม่ำบอกไง
มันเป็นอะไรก็หม่ำ
มันเป็นโกเกเกโก
มันเป็นกกเจกจุกกจุกกจะเกกแม่มึงบ่
มันเป็นกุกกุกเกเก
จอยแห้งอีกแล้วได
ฮะ
จอยแห้งอีกแล้วได
เออฉันแล้วคนบอกเราจอยฉันคนจอยอะไรไม่เนาะจอยฉันแล้ว
จน
ทำงานอยู่ที่เช่าอะไรมันก็จอยแล้ว
แก้มก็จนชกชิช่วยอีกแหละ
เออ
มันสิยอดนะดีดไป
เขาก็กินมือกัน
ไปชวนหมักโม่อีกแล้วได้ค่ะพ่อเฒ่าเอ้ย
เขากินมือกับปั้นมือละข้าวข้าวในไข่นี่
โจ
มึงมีแค่กระเทือกับใบเกลือเพียก็ได้
เจ๊
แต่ยังอ้วนอาหาร
ใครแต่เมื่อวานนี้ไปกินจ้ำป่า
เป็นอร่อย
อู้
เดี๋ยวเดี๋ยวตึกปลาอีกแล้ว
ระดับชีมา
เมื่อเรียกมันปลาปลามา
เอามาแต่ใส่
เต็มถุงยางยันเออ
โอ้ยสิตัดวิธีใดเดีเนาะ
มันเป็นหยัง
มันนานแหล้ว
ตัดโสบ่
เออ
คือบอกว่าแบบหาไอ้ตื้อซะถามเรา
ไม่ได้เสียค่ายมันนี่แหล้วไปถ่ายมันตัดให้ก็ได้
ไปเห็ดกับไก่ไปเห็ด
ตัดต่อโฉรถมันก็หนีไม่ได้บ่เบิ่ง
ทำอะไรหัวมัน
ที่ได้ทุนขึ้นเลยได้นี่เลย
สิได้คืนแล้ว
ได้ทุนขึ้นเลยได้นี่เลย
เท่าไรแหละ
ไม่เขาเอาสองพันเลยได้นี่
โหคือสิมาเก่งท่านี่
อืม
เห็นเงิน2,000แล้วบ่น้ำเลื่อยนี่คันซื้อแนวเป็นประโยชน์นั่นน่ะแล้วมันก็ได้ทุนคืน
ไม่ เอาไปขายบ้านนี่กันเมื่อนี้จะได้ไล่สอบตึก
อืม
ทุนมาทุนมาทุนมา
ทุนขึ้นแล้วบัดนี้
ได้ทุนคืนแล้วบ่
ทุน
อืม
มากระทุนมากระทุน
มันจะเอาได้ได้ออกวะ
มากระทุนมากระทุนบ่เห็น
เดี๋ยวนี้ออก
มากระทุนมา
มันย่านแห้งเด้
ตรงตัวนี้
ก็ไปให้เขาเจ้าผู้เฮ็ดเป็นผู้แลเฮ็ดให้เจ้าเฮ็ดบ่เป็นตัดไปจนมันสิอันน่ะ
ตัวนี้ ออกออกตัวนี้ตัวนี้แควตัวแควนี่ก็ตัวนี้นี่นี่จึงมีตัวนี้ก็ตัวนี้มาอย่างนี้
ส่วนละเจ้ายังบ่เฒ่ามื้อนี้เรายังบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อได้มื้อนี้
อย่างที่ไหนมันจอยตายที่ไหน
เออเฮาคือบ่จ่อยเดี๋ยวนี้
อ๋อ มาพาเฮ็ดเวียกมาตัวเฮ็ดเวียกเลย
อันนี้นะเราบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อมื้อนี้กินลูกชิ้นสองลูกนั่งอยู่ในร้านหั้นมันบ่อยากมันซื่อๆอยู่
อืม นั่นแหละ ไม่ได้กินยังอ้วนคือเก่าเฮาที่ไปกินปัจจุบันลงจะรู้มันคนกินยานะพี่โลก
เจ้าบ่ได้กินบ่
มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเที่ยวก็บ่ได้พ่อแล้วนะฮะ
รับรับประกันบ่ ฮะ
เราพยายามคือจะกินจะกินไม่กินยา เอาไปกินมา
หากหากกินแม่นบ่หากหากบ่หนักคือแต่กี้แม่นบ่
เออ เอามาทำขนาดนั้นดอก
เออ
กินอยู่เออ
อืมคันเจ้าสิว่าเจ้าบ่กินน่ะเจ้าบ่ตั๋วเราดอก
เอออย่าอย่างที่กัน
เออบ่ตั๋วเราดอกเราเบิ่งตาเดียวเท่านั้นดอก
วิตามินซีเขาวิตามินซี
บ่เซาบ่บ่เซาอีกบ่บัดนี้หรือสิแบบนี้ตลอดเลย
เฮ็ดไปนั่น
ไปเรื่อยๆเลยบ่บัดนี้
เฮ็ดละห่างไปนั่นนี่
เฮ้อลูกเขยสายสอย สิไปแบบนี้ตลอดเรื่อยๆเลยบ่สิบ่สิบ่สิบ่หยุดสิบ่พักบ่บัดนี้
ไปนั่นนี่เลยมันก็ไว้เลย
มักไขหลังจ้าแหล้วมันสิบ่ไหวนำก็เดะ
เฮ็ดหนักเลย
เจ้าต้อง เจ้าต้อง
เห็นนักเลยแล้วมันนี่ก็ไปเอาพื้นมันแบกแบกพื้นมันนี่ก็ถึกเขา
เห็ดกระโดดนั่นนี่
ถึงกองหนึ่งถึง
เจ้าทั้งเฮ็ดหนักเจ้าผัดทั้งอัดเจ้าบ่ได้เด้อพ่อเฒ่าเจ้าตายถิ้มนะ
คุณแล้วคุณคนงานกองข้างในนี่มันเป็นแม่น
น่ะ ไปตัดบ่
มือออกจากสวนก็ไปคุณต่อ
แฟนที่แฟนที่ก็น้อยกับแฟนที่เอื้อยอยู่นี่ก็มีก็แล่นขึ้นมาหาเอื้อยกว่า
โอ้ยยาของเรานะเราเฮ็ดผู้เดียวเราก็เรื่องของเราดอกนะฮะประกันภัยแล้วเราน่ะแล้วอยากให้เขาเสียหายก็เรียกสุดแล้วแต่เรา
เสียเงินไปเสียเฮาก็เสียเอาได้
เราไม่อยาก
เฮาก็ไปให้ตะเลียน
พัวพันกับกับน้องเลย
ตันเสียเอา
ขอบคุณครับอย่าเราแล้ว
เนี่ยก็ไปเสียเอา
เออปัจจุบัน
บ่ยากก็ไปให้ตะเลียน
เราพ้องชีวิตใช่ไหม
เอาเงินไปให้เรา
เราพ้องชีวิตใช่ไหมเนี่ย
แล้วเฮาก็เสียเอาบัดนี้น่ะ
อืม
เรื่องหยังดอกพี่น้องเรื่องในครอบครัวเขา
อืม
อย่าไปสนใจเลยตัวนี้พี่น้อง
เดี๋ยวเขา
โฟกัสไปอย่างอื่นเสีย
อ้าวจบซะเรื่อง
อืม
จบบริบูรณ์เรียนเรื่องไหม
อืม อ้าวเล่นเรื่องใหม่ก็เจ้าแล่นว่าวนี่แหละ อืม เจ้าก็เฮ็ดเป็นแล้วก็เข้าใจเฮ็ดอีกเนาะ
โอ้ยเจ้า
แนวมัก
แนวมาก
สีไปจูงงัวลงมากินน้ำเนี่ยลูก
อย่าว่าแนวใดบ่ชวนข่อยมากข่อย
จะมาเทศยังบ่แต่เว้ย
กระทามาตีพามาตีมาเด็กจัง
เห็ดว่าวเห็ดว่าว
มันยังให้เจ้าใส่บ่เคย มันบ่ให้เจ้าใส่มันไปแล้ว
แป้ผัดบ่อยากใช้ลูกเขย
แต่กูใช่มันปลูกพักมันยังว่าจะปลูกมันว่ามืออื่น
โอ้ยมันเรื่องมันก็พาเอานี่แหละ
เชิญอย่าว่าวว่าวได้ได้ตอนนี้ได้สิอืมอยากก็อยากก็ได้
ว่าจะที่แต่งได้ที่แต่ของข่อย
อืม
จริงใจจะประตูอะ
สิเอาแขวซับเดี๋ยวนี้
อืม
เออนั่น มันทึนอันนี้เนาะ พวกอีอันนี้ต้องมึนทึน สิซับรถสิซับเดี๋ยวนี้สิ
ครับมัน
ให้สิซับเมียคืนเด้อบ่มีแขวดอกอะซับมันคืนด้วยได้ก่อ ไป ว้ายหาก็ถามเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่ามันเป็นอะไรจิตใจเพิ่น บ่สอบถามนำลูกเขยบัดนี้
บ่ได้เท่าไหร่
โอ๊ย
เท่าไหร่บ่ได้อืม
บ่ได้บ่ให้คำตอบแม่นบ่
บ่
หะหะรู้แล้วแล้วแม่นรู้โลดว่าติเอออายารู้คำตอบแล้วซั้นนะ
เออ
โหใส่แล้วพู้แบกจักโอ๊ยมันโสมันย้านแรงปะเฒ่า
ตัดโชว์มัน
จะต้องตัดโสมันซะก่อน
มันไปเจอขี้ดินมือน่ะนะ ไปมือไปบักแล่นน่ะ
มันบ่ได้มันบ่ได้
มันจะว่าย่านเลยน่ะ
มันย้านอหลีโสมันนั่นอย่าไปพื้นตัดมัน
ยามเลยพอเอออะไรลบนะไปได้ต่อได้อย่างเราซะ
คนพบก่อน
แม่น
ไปผ่าอารมณ์มาแล้วนะกันไปได้ต่อให้สูงไปปะ
ป้าบนี่ได้เสียเอาอาเสีย
ก็จั่งสิบ่ได้หิวบ่เขาได้แล้วก็ต่อไฟให้เลาโลดบ่
โอ้ย หิวก็คือใช่ใดก็คือเก่าหิวคือเก่าเออ
คนคน
คนหมักคนหมักหิว
คนมักหิวนะ
เอ้ย
คนหมักถูก
เออเลาบ่
เราไม่สมัครสบาย
เลาบ่มัก เออ
เราสบายมันตายไวแล้วมั้ง
อืมแม่นความเลาเดะเลาได้ออกกำลังกายเห็นบ่เลาก็บ่ค่อยสิเจ็บสิเป็น
โอ้ยมันยาก
มันคือบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
โอ๊ยมันย้าน
มันคือบ่ได้เฮ็ดหยังเลยตายเอาตายเอาบ่
โอ้พ่อใหญ่กันเอ้ยอ้าวคุณว่าอีซีไปไสอยู่นี่บ่ซั้นน่ะ
มันหลุดอีกแล้วตัด
มาพาเอาจังหวะอัน
มันบ่ได้ผู้เฒ่ามันบ่ได้เจ้าต้องอันนั้น
เลยไหมอ่ะ โตออกแล้ว
จะตัดบ่เป็นก็ไปให้เขาตัดให้
จะเป็นดูอีกเหรอ
ตัดจะโสงานเนาะโคตรโคแข็งแห้งอะไรนี่
ว่าไปเจอที่ดินมือนะเด้เจ้าไม่โกนไม่นะโชว์งานเลย
อื
เออตัวคุ้มนี่มันบ้านบ้านตั้งใหญ่ๆครับโอ้
ม อืมป้าลีนหา
ไม่บักไง
เต็มเลื่อยอยู่
บักไงนี่วันแท้ๆไม่
ไม่ไม่ลั่นทม
ตัดอะไรครับ
ไม่กระทมบ่
เดี๋ยวก็เป็น
อัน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 เละเละเหี้ยเขานะ
เราเอาพวก
ฮะ
เหี้ยเขานะบ้อง
คอหนึ่งเลย
อืมไม่กระทม
เหี้ยมากระทุ่ม
เอ้ามือไปตัดอันบักแล่นเด้ไม่กระทม
บางคันเอ้ยแบบกระทบ
ไหมทม
โอ้ย
เอ้า
บางคันอะไรเอา
เอื้อนในน้ำมันก็เบิดน้ำเนาะ
มึงเอามาแต่ไสใบหัวกระเทียมมึงปลูกปีกายนี้
ไม่กระทม
ทุกทุก
โบ
เหงามันเลย
เออจัดเลย
อืมอืม
กินแล้วกัน
ไม่ใช่ไปปลูกป่ะ
มาพูดถามมันโลด
มันสุดสวด
ไม่เกี่ยวกันนะ
ปรุงหยัง
ยินบ่เฮ้ยผู้ใดเจ็บท้องนั่นเศร้าน่ะกินอะไรเด้อเฮ้ย
อ๋อมีอย่างเด้มาเสนออีกบัดนี้
มันอะไร
โย่แต่เอามาแต่ใส่บัตร
เฮ้ย
เจ็บท้องนะเจ็บท้องหยังอายา
ยังกินนะก็
ไม่กระท่อม มันเจ็บท้องถ่ายนะ
โอ้ย เด้ล่ะในบ่อรถน่ะก็มี
เจ็บท้องขี่ค่ะกินใบกระท่อม
ก็อยู่ว่ายายแปรนี่เดี๋ยวเจ็บท้องบิดเลยเจ็บท้องขี้
กินอะไรต้มกินบ่
มาแล้วต้มกิน
อ๋อ
โอ้โหตั้งใจฟังเลย
เพราะว่าเจ็บท้องขี้
หนึ่งเจ็บท้องอิหยังสักอย่าง
เมื่อยเด้ไอ้ชาตั้งใจพัง
ตั้งใจฟังก็เห็นได้คำตอบมันเป็นจังซั่นโอ้ยสุ่มน้อยพอเฒ่านี่นะกลางคืนนอนอยู่พี่บ่งอนก็ยายแปรแล้วก็มานอนพี่บ่นอนผู้เดียว
เออ
แปรนอนใช้ซะบัดนี้ เออแปร
นอนกับมึง
แปรนอนก็หม่ำพยังเงียงนอนหนีเออคักแล้ว
วันยังเงียงนอนกับอีตี้อ่ะ
เด้บอ
ง้อบาคืนกับอีเปียลงมานอนน้ำ
อืม
ลาวเลยสิอุ่นกว่าหมู่
นี่ของเฮาดอกตุ่ม
งูขี้เข็บงูขี้เข็บก็บอกมาเมียนตัวนี้เนาะ
ไม่สิไม่สิตอดเรา
น้อย
นอนเต็มเย็บตายเขาหล่อมึงน่ะ
เข้าอีก นั่น <laughs> เห็นบ่อย่าให้เว้า
นอนเต็งขี้เข็บจนตาย
หล่อเลย
อืม
เย็บเลย
เหียงเห็ดขี้เข็บตายกูจูด
นอนเต็มกระเย็บ
เข็บจนยาก
ยัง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 หลังนี่แบบเว้นน้ำเพิ่นตายเขาหล่อ
มีแต่ผลงานพ่อใหญ่เงี่ยงมึงดูพี่น้องอืม
นะของลูกเคยกับน้ำ
ของลูกเขยแหน่บ่
อืม
พู้นของลูกเขยแหน่ไปกองพู้นพี่น้องเออเพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้นำหมู่อันนั้นของลูกเขยอันนี้ของพ่อใหญ่เงี่ยง
มันคำแล้ว
อยากบ่อยากกะมีส่วนร่วมอยู่ได้
อืม
อยากบ่อยากกะอยาก.